สวัสดีค่ะ tuniez83นะคะ วันนี้มาพบกับตูนนะคะ วันนี้ตูนมาเชิญชวนให้เพื่อนๆนะไม่ใช่เพื่อนๆต้องบอกว่าน้องๆเชิญชวนให้น้องๆนะคะ มาสมัครประกวด Etude House Princess Thailand ปี 2012 กันค่ะ ก็มีน้องๆหลายๆคนนะคะ ก็ inbox มาแล้วก็อีเมลมาถามว่าจริงๆวิธีการประกวดเนี่ยมีกี่วิธีแล้วก็บางคนก็บอกว่าตัวเองทำคลิปไว้แล้ว แต่ว่าไม่กล้าที่จะโพสต์ลงไป จริงๆต้องบอกว่าโพสต์เถอะค่ะถ้าสำหรับใครที่ทำคลิปแล้วนะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นหนึ่งในคุณสมบัติหนึ่งของ Etude House Princess ที่ควรจะมีก็คือความกล้านั่นเอง แล้วก็สำหรับคนที่ยังสงสัยอยู่ว่าจะทำคลิปแบบไหนดี หรือมีกี่วิธีแล้วก็จะทำยังไงได้บ้างนะคะ ก็วิธีแรกก็คือจะเป็นการโพสต์คลิปวิดีโอเพื่อที่จะแนะนำตัวเองนะคะ ในรูปแบบของ Etude House Princess มันจะมีทั้งหมด3 step นะคะ step แรกก็คือเป็นการแนะนำตัว ก็อย่างเช่นสมมติตูนนะคะ ก็จะเป็นสวัสดีค่ะตูนนะคะ tuniez83นะคะ ตอนนี้อายุ 29 ปีนะคะกำลังศึกษาปริญญาโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ คณะ ภาษาอังกฤษเพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะค่ะ แล้วก็ เรียนไม่ใช่ ต้องบอกว่า <laughs> ทำงานด้วยนะคะ ในระหว่างเรียนก็ทำงานที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ อยู่ศูนย์ออสเตรเลียศึกษาทำงานเกี่ยวกับด้านงานค้นคว้าข้อมูลวิจัยประเทศออสเตรเลียนั่นเองค่ะ ถ้าใครมีอะไรจะพูดมากกว่านี้ก็ต่อได้เลย หรือถ้าแค่นี้ก็โอเค แล้วก็ step ที่2นะคะจะเป็นการ บอกเหตุผล หรือที่มีใครจะสลับ step ก็ได้แต่ว่าจริงๆแนะนำให้แนะนำตัวก่อนเนาะ step ที่2เป็นการบอกเหตุผลว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะมาสมัคร Etude House Princess สมมติ ก็ที่ตูนเลือกมาสมัคร Etude House Princess เนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าตูนอยากมีประสบการณ์ แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆใหม่ๆนะคะ แล้วก็ได้ไปเวิร์กช็อปร่วมกับ Sisme หรือว่าได้ลองทดลองผลิตภัณฑ์ของ Etude House มากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้ทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็เป็นประสบการณ์ที่ดีที่จะมีในอนาคตนะคะ ที่จะได้สามารถ ใช้ประสบการณ์นี้ไปบอกต่อบอกเล่ากับเพื่อนๆน้องๆในรุ่นต่อๆไปได้ค่ะ ก็จบสำหรับ step ที่2 หรือถ้าใครจะพูดต่อก็แล้วแต่เลย แล้วก็ step ที่3 อันนี้ก็คือเป็นการที่เราจะโชว์ความสามารถพิเศษนะคะ ความสามารถพิเศษมันไม่จำเป็นต้องแบบอลังการมากมาย เอาแค่แบบ เบเบก็ได้ หยิบมาก็ ก็ตูนเป็นคนที่ชอบวาดรูปมากๆนะคะ ก็เลยวันนี้จะมา สอนวาดรูปคร่าวๆกันนะคะก็หยิบปากกากระดาษมาจุดๆวาดรูปหรือไม่ก็ความสามารถพิเศษของตูนนะคะ ก็คือการแต่งหน้าภายใน1นาที เขียนตาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจบ หรือ ถ้าใครแบบว่ามีเพื่อนที่แบบว่าใช้งานได้ก็เอ้ยแกยืมมือหน่อยช่วยถือมือถือถ่ายให้นิดนึงแล้วก็ outdoor ถ่ายวิดีโอมาจริงๆวิดีโอเนี่ยนะคะแนะนำไม่ใช่แนะนำต้องบอกว่าไม่จำเป็นต้องเข้าสตูดิโอไม่ต้องไปจ้างการตัดต่อเลยเราสามารถพูดคุยตามสบายอย่างนี้ ผิด take action ไม่เป็นไรเราไม่ได้ดูว่าใครผิดใครถูกใครพูดผิดใครพูดถูกนะคะเราดูความเป็นธรรมชาติของน้องๆเพราะฉะนั้นนะคะลองทำดูไม่ยากเลย แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีนะคะในการส่ง ตัวเองเข้าประกวด Etudehouse Princess นะคะก็คือการส่งภาพนิ่งเข้ามาแต่ว่าทีนี้ภาพนิ่งนะคะจะมีข้อแม้ก็คือน้องๆต้องเข้ามาออดิชั่นที่บริษัทของ Cosmeca นะคะซึ่งวันเวลาสถานที่เนี่ยจะแจ้งกันอีกทีนึง แล้วก็รูปที่ส่งมาก็จะเป็น2รูปนะคะก็คือรูปหน้าตรง นะคะเป็น portrait แล้วก็มีช่วงตัวนะคะแล้วก็อีกรูปหนึ่งก็จะเป็นรูปเต็มตัวนะคะก็ส่งมา2รูปก็ได้แล้วก็อย่าลืมเขียนบอกเหตุผลมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็น Etudehouse Princess นะคะ จริงๆแนะนำว่าเป็นคลิปวิดีโอเพราะว่าเราจะได้เห็นความ flow แล้วก็เห็นความเป็นธรรมชาติของน้องๆแต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆก็สามารถส่งด้วยวิธีนั้นได้แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือต้องเข้ามาออดิชั่นเพื่อเห็นตัวจริงก่อนนะคะ เอาล่ะก็ เป็นอีก2เป็น2วิธีนะคะที่สามารถเข้าประกวด Etudehouse Princess ได้อย่าลืมส่งนะคะเหลืออีกประมาณ 8-9 วันนี้นะคะหมดเขตวันที่ 19 กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นก็ รีบๆทยอยส่งกันเข้ามาเลยสำหรับคนที่เริ่มทำแล้วนะคะจะได้ ให้กรรมการได้ดูผ่านตากัน เอาละค่ะ วันนี้นะคะพี่ตูนต้องขอตัวลาไปก่อนกับการเชิญชวนน้องๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะ Etudehouse Princess Thailand 2012 ผ่านทางแฟนเพจ Etudehouse Thailand นะคะแล้วก็ทางเพจ Sisme ด้วยก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆสำหรับการคัดเลือกในแต่ละรอบค่ะและอย่าลืมว่าของรางวัลก็ เด็ดแต่ขออุบไว้ก่อนนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะกับน้องๆทุกคนที่คิดหรือที่ส่งคลิปไปแล้ววันนี้พี่ตูนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะกับการแอปแบลมาเป็น ผู้เข้าประกวดหมายเลข 12 โอเคค่ะ บ๊ายบาย